ถือเป็นอีกหนึ่งผลงานวิจัยที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Momentra อาหารเสริมดูแลสุขภาพการนอนแบบองค์รวม ตอบโจทย์ผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยนะคะด้วยสารสกัดธรรมชาติออร์แกนิก ผลงานการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมานานกว่า สาม ปี และได้รับการสนับสนุนการวิจัยโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ ที่ผลิตโดยบริษัทสยามไบโอตาจำกัดนะคะโดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการ ไปเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันวงศ์นะคะ ซี อี โอ รวมโดยดรกิติพัฒน์นะคะ ซี ที โอ และก็คุณกิติคุณเข้าร่วมงานณห้องจัสมินนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้วันนี้ดีใจนะครับที่มีแขกผู้มีเกียรติหลากหลายท่านนะครับมามาร่วมเป็นเกียรติในงานนะครับจริงๆทุกท่านก็เป็นคนที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกันมาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของทางผลิตภัณฑ์นะครับการที่เรามีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ช่วยกันผลักดันมาจนมาถึงตรงนี้เนี่ยมารวมกันในวันเดียวกันแล้วมาร่วมแสดงความยินดีก็เลย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราประทับใจมากดีใจมากตื้นตันนะครับ แล้วก็คิดว่าบรรยากาศในงานวันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีมากมีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนหลายๆท่านนะครับมาทำข่าวก็ต้องขอขอบคุณมากเช่นเดียวกันครับครับคืออย่างที่ได้ได้ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่าปัญหาเรื่องการนอนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับคนที่มีปัญหาในการนอนในประเทศเนี่ยมี สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับหรือทั่วโลกก็ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อแล้วแล้วปัญหาการนอนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้รับการแก้ปัญหาอย่างอย่างอย่างดีนะครับคือหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะไปหาหมอนะครับแต่หลายครั้งก็จบลงที่การที่จะต้องใช้ยาสังเคราะห์ซึ่งก็นำไปสู่การติดยาการดื้อยานะครับผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นเมลาโทนินนะครับหรือว่ากัญชาเนี่ยบางทีมันบางคนอาจจะใช้ได้ผลบางคนใช้ไม่ได้ผลนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ลูกค้าพูดนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาปัญหาการนอนที่ต้นตอของปัญหาการนอนจริงๆได้เนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยคนได้เยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแก้ปัญหาให้กับคนที่มีปัญหาการนอนแต่อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วครับว่าเรื่องการนอนเป็นต้นทุนของทุกคนที่จะมีสุขภาพดีได้เพราะฉะนั้นเราจึงอยากที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของ การมีสุขภาพชีวิตที่ดีของทุกคนได้นะครับนั่นจึงเป็นที่มาครับผมจริงๆเท่าที่ผ่านมาเนี่ยคือทุกคนที่ใช้แล้วได้ผลเนี่ยจะใช้เวลา คือเหตุผลเห็นผลในคืนแรกนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ใช้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทางท่าน ซี อี โอ ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับว่าผลิตภัณฑ์ Momentra เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ออกฤทธิ์สอง สอง action นะครับ action ที่หนึ่งเนี่ยคือทานไปปุ๊บครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถหวังหวังผลได้เลยว่าจะทำให้เกิดอาการนอนเอ่อทำง่วงนอนนะครับแล้วก็เมื่อเข้านอนแล้วนะครับก็จะมีการนอนที่ที่มีคุณภาพดีหลับลึกตื่นมาสดชื่นอันนั้นเป็น action ที่หนึ่งส่วน action ที่สองเนี่ยนะครับถ้าถ้าบริโภคอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ สารอาหารสำคัญใน Momentra เนี่ยจะไปช่วยปรับสมดุลการนอนนะครับแล้วก็จัดการกับเรื่องของสารอนุมูลอิสระที่อยู่ในร่างกายนะครับช่วยลดการอักเสบซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุและผลพวงที่เกิดขึ้นจากการนอนไม่หลับนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ละกันและสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ Momentra แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มีในท้องตลาดเนี่ยก็คือ Momentra เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่มาจากงานวิจัยจริงๆไม่ใช่คนคนอื่นทำงานวิจัยแล้วมาโม้เป็นของตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นงานวิจัยที่เราทำการทดลองทางคลินิกจริงๆกับผลิตภัณฑ์ formula ของเรานะครับทำการทดลองโดยที่มีคุณหมอเป็นที่ให้คำปรึกษาเทียบกับยาหลอกเป็นวิธีทางการแพทย์เลยนะครับแล้วเราก็พบว่า Momentra เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนได้จริงๆแบบมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับแล้วก็ในทุกๆสี่คนที่ทาน Momentra เนี่ยจะมีสามคนที่ใช้ได้ผล ซึ่งข้อมูลทางสถิติที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถให้ได้เพราะเราเป็นทีมบริษัทที่ทำวิจัยอย่างแท้จริงครับครับจริงๆอย่างที่บอกครับว่า Momentra เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ที่มีปัญหาการนอนนะครับแต่ว่าเราอยากจะให้ Momentra เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการมี healthy lifestyle ของทุกคนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สูงอายุนะครับเป็นเป็นคนวัยทำงานสามารถบริโภคได้แต่จะมีข้อไม่แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับสตรีมีครรภ์นะครับเพราะว่าเรายังไม่ทำการศึกษาเชิงลึกว่าจะมีผลต่อการให้นมบุตรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า คนไข้ที่มีอาการเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องโรคตับโรคไตซึ่ง จริงๆทางการแพทย์ก็จะไม่แนะนำให้บริโภคอะไรลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าโดยโดยทั่วไปนะ Momentra เป็นอาหารเสริมจากธรรมชาติแล้วก็มีความปลอดภัยครับผม
ครับก็อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าของเราเนี่ยก็ทำ คอนเทนต์คุณภาพมายาวนานนะครับจากการได้ลงพื้นที่ พูดคุยเพื่อศึกษาปัญหาจริงๆของกลุ่มที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะครับก็คงจะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความรับรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในเชิงลึกต่อไปนะครับวิธีการดูแลตัวเองนะครับ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ แนะนำวิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ที่ที่เหมาะสมนะครับใช่ครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ครับก็ออนไลน์เนี่ยเราก็มีการปรับอัลกอริทึม Facebook นะครับให้สามารถที่จะ target นะครับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นก็อย่างที่ได้เรียนนำแจ้งไปว่าตอนนี้เนี่ยความแม่นยำของเราเนี่ยสูงกว่า industry เดียวกันเนี่ยประมาณสองเท่านะครับแล้วก็จะมีการใช้การตลาดแบบ outbound ด้วยก็คือการยิง ad นะครับซึ่งก็ได้เตรียมงบประมาณไว้สำหรับการทำการตลาดปีหน้าเนี่ยประมาณสิบล้านบาทเพื่อที่คาดหวังยอดขายเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน กล่อง เมื่อสิ้น คิว สี่ ของปีหน้าครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยช่องทางที่เข้าถึง Momentra ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือมีในส่วนของเว็บไซต์นะครับเนาะก็จะมีเรามีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Over the Blue นะครับเอ่อ over O V E R นะครับ W นะฮะ D A แล้วก็ blue ที่แปลว่าสีน้ำเงิน B L U E dot com นะครับแล้วแล้วก็แต่ถ้าเกิดอยากจะคุยกับแอดมินนะครับก็เข้าทางเพจ Facebook ของเราได้ เรามี Facebook Instagram นะครับพิมพ์
ไลน์แอด
นะฮะแล้วก็ ไลน์ แอดด้วยนะครับ พิมพ์ชื่อว่า Momentra นะครับตามนี้เลยนะฮะ M O N T R A นะครับตามนี้เลยนะฮะ
ครับ
Momentra นะครับก็สามารถเข้าไปทักทายพูดคุยกันได้ครับ
แล้ว ครับแล้วเรามีช็อปใน Shopee ด้วยนะครับซึ่งก็จะมี แอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับก็จะสามารถ ตอบคำถามไขทุกปัญหาให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับจนลูกค้ามั่นใจจริงๆว่าเออมั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็อยากจะทดลองอยากจะนำไปใช้ก็จะมีแอดมินคอย support ในทุกๆช่องทางครับ
ใช่ครับ ก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสลองใช้ Momentra นะครับ เพราะว่า Momentra เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แต่เป็นอาหารเสริมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรามีการทำวิจัยอย่างเข้มแข็งจริงจังนะครับ เราสามารถบอกได้ว่าเมื่อคุณทาน Momentra เข้าไปแล้วเนี่ยความน่าจะเป็นนะครับที่คุณจะได้ผลดีเนี่ยเท่าไหร่นะครับเอ่อเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ เราเชื่อในตัวเลข เราเชื่อในการทำวิจัยอย่างเข้มแข็งนะครับ ไม่ใช่การการกุนะครับข้อมูลขึ้นมาเพียงเพื่อต้องการจะหวังเงินจากคุณเพียงครั้งเดียวนะครับ เรามองว่า Momentra เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า vision ของบริษัทของเราเนี่ยคือการสร้างอะไรสักอย่างผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีใครทำได้นะครับ และทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสลองเปิดใจนะครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนะฮะถ้าเกิดคุณไม่เชื่อนักวิจัยคุณไม่เชื่อหมอคุณจะเชื่อใครใช่ไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ Momentra นะคะเริ่มวางจำหน่ายแล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ Shopee โดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดตามข่าวสารหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะลงไปถึง ไอ จี ได้เลยนะคะ